สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เมื่อนี้วันที่ 4 เมษายน 2566 ครับ ไพ่ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาที่นะครับเนาะ มารับชมครับต่องวดครับปู่ 40 นะครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 2566 นะครับ มารับชมน้ำกันครับผม เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วครับ
อันนี้หลักสิบมันงวดที่แล้ว อันนี้งวดกันห้องเด่น มันออก73มันมาหลักสิบมันล่าง อันนี้ก็
เอา
07ว่าหันละ
07ว่าหันละ
อันนี้ของงวดอันนั้น
ปัดควันปุ่น
เป็นแต่สร้างแท้นี่
เอ อเนาะ
เป็นแต่สร้างแท้นี่คือบ่ออกแตงวดก่อนพุ่น
เขาเน้นที่หลักสิบมันนะ หลักสิบมัน
ตลอดเลย
เขาเป็น
ซื้อหลายว่าสั่น
เน้นที่สุดมัน 7007กับ97เนาะ
อืม
ว่าโอ้จะได้
มึงดูล่ะ
มัน
ก็จะ
นั่น
ไม่ออก
เอาหลายว่าซั่น
ย้อนหลังเอาบัดนี้
มีแต่ออกย้อนหลังออกย้อนหลังตลอดเลยมันเป็นอีหยังกระดอกกระเดี่ย ก็มือมันเบิ่งเฮากูตัวอันเก่านั่นละมาออก <laughs> งวดนี้ก็สิเอาตัวเฮาซื้อหนักนี่มาออก เอาให้ปูเอาเต็มสูตรมาให้เนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะ
เอากลับมาตาม
จะเอาบนหรือเอาล่างก่อนปู
งวดวันที่ 16 เนาะ16เมษายน
เอาล่าง
เอา
2566
สวัสดีคุณแม่
บ่าวเฒ่าสวัสดีจ้า
ครับ <laughs>
บ่าวเฒ่านะคะ
อ๋อมื้อนี้มาพ้อกันแล้วบัดนี้
ครับผม
หลายช่องค่ะ
ยกทีมเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ย
เพิ่งมาถึง
สวัสดีครับสวัสดี
คุณน่ะ
มาร่วมกันแล้วมาร่วมกัน
ครับ
แต่มายังเงียบๆเลยตัวนี้
มาแบบเงียบๆครับคุณแม่
ลอยหลังมาเลยตัวนี้ อันนี้กระดอนล่าค่ะดอนล่า
ครับผมสวัสดีครับผม
ดอนล่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
คนดีมีน้ำใจเอ้ย
โปรโมทครับ
เออ บออีหลี
ครับผม
เป็นผู้ใหญ่บ้านสองแล้ว
งวดที่แล้วล่าง มาวิ่งเก่าอยู่เลยครับท่านผู้ชม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุก
ดอนล่า
เอาเป็นอบตได้ไหม
ช่องทางพี่น้องนะครับผม
วิ่ง 8วิ่ง9เนาะงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
ปูเพิ่นเด่นให้8ถ้าแม่นเด่นให้9นี่จับคู่ถือเลย9 9ทันทีเลยเนาะ
เด่น 8รอง9
แมน เด่น8 รอง9นะปู
เขาก็ไปจั บหลักหน่วยมัน
เพราะว่าหน่วยมากเก่า
0279 หลักหน่วยมัน
ครับ
โอ้วันนี้เห็นแล้วท่านผู้ชม
ก็วิ่งกับเขาเรื่อยละเก่าเนาะ
เจ๊แดงเห็นแล้ว
วิ่ง
แม่นแต่เขาจับเอา
วิ่งแปดวิ่งเก้า
เห็น
8คู่
กับเขา
แวบๆ
ก็เขา
เก้า
แล้วบัดนี้
เริ่มเป็นเริ่มสิได้แล้ว
งวดนี้มันจะเด่นแค่ตัวเดียว
เป็นตัวเดียวเลย
ล่าง
งวดฟากไปมันเด่น7 7กับ0งวดที่ผ่านมาเด่น7โอ้เด่น8กับ 9งวดนี้เด่น0ตัวเดียว
ครับ
เล่น0ตัวเดียว
โอ้ยอยากหูตัวมาใส่ได้เนาะบัดนี้
เด่น 0 ตัวเดียว
เอา8ใส่คือเก่าแหละ
มันเขาสิเอายังใส่กับยังใส่ หน่วยล่างมันมี 8 มี9 มี0มี
เอาหนึ่งใส่เท่านั้น
เอาเพิ่นเด่น 0เนาะ
1 ใช่ไหม มันมี 4มี 6มี 7มี9ใช่ไหม
8 ใส่รถแล้ว
มันมาเด่นที่9อันนี้หลักสิบมันได้เด่นให้แต่หลักสิบแต่ก่อน
หลักสิบบ่พูดเนี่ย
แม่น แต่ถ้าเอาแบบเก่าเนี่ย เอาสูตรเก่าเลยนะบ่เปลี่ยนสูตรนี่เอาสูตรแบบนี้
ค่ะ
หลักหน่วยงวดก่อนมันได้0279มันบ่
สูตรนี้เนาะ เอาสูตรเก่านี่
เอาสูตรนี้มาเฮ็ดเลยงวดนี้
แม่นงวดนี้มันจะเป็น
ได้ตัวเดียว งวดนี้เล่นง่ายค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ได้ศูนย์
มีหลักเดียว ลังงวดมันก็มีสองตัวหลักสิบ
ครับ
งวดนี้มีตัวเดียว
ม
ถ้าเด่นหลักหน่วยนี่ กันเฮาบ่เปลี่ยนสูตรมันจะเป็น หลักหน่วยมันจะเป็น เฮาจะเป็นศูนย์ลักษณะ
นี่เป็นหลักสิบ
4 6 7 9 4 6 7 9อันนี้หน่วยเนาะ
อ๋อ
อันนี้หน่วย
หลักหน่วยสี่ตัว
อันนี้สิบ
จับไปศูนย์ตัวเดียวเลยเป็น
ล่างเนี่ย
บ่มีแปดบ่มีห้าบ่ปู
มันจะเป็นงวดที่ โอ้ยเขียนขี่ไส้ เจ๊แดง
ใส่คือกันกับเจ๊แดง
เขียนขี่ไส้เด้
ปูกำลังเขียนให้
นี่มันจะเป็นอย่างนี้
มีแนวหนีบบ่มีแนวหนีบบ่
เดี๋ยวจะหนีไข่
เอาไปจับกับตัวที่ท่านชื่นชอบก็ได้เนาะค่ะเนาะ แต่มันเข้าทุกหมวดบ่ปู
แม่นว่าท่านได้หลุดได้นี่นะ
ชุดหลักหน่วยเนี่ย
งวด
หลักหน่วยกับว่าท่านได้หลุดแต่ว่าเฮา
โอ้ ย
กันเฮาเน้นเฮาจะเน้น ไปที่เก้า
อ๋อครับ
อ๋อ
เป็นเก่าอยู่ศูนย์เก่าแล้วปู
แม่นเฮาจะเน้นไปที่เก้า
เน้นไปที่เก้า
เน้นไปที่เก้าหลักหน่วย
โอ้ยจับคู่
งวดก่อน กันเฮาเอาเต็มสูตรมันเป็น มันจะ หลักหน่วยมันจะเด่นที่เก้าตัวเดียวหลักสิบจะเด่นที่ศูนย์ตัวเดียวจักสิจับยังไง
04 06 07 09 หน่อย
นี่เตือบเลยวันหน้าจอนี่
แม่น
โตด้วย รับจับแล้วก็คัดออกมามีสี่
งามมากเลย
เออ
โตนึงนะ
บ่แม่นมันสิหกเก้าบ่ปู่
สิว่า09บ่
มันสิมา
หก
ค่ะปู่
นำกัน
เก้ามันดังในงวดที่แล้ว
มันสิมานำกันมันเคยมานำกัน
นี่แหละนี่แหละ
อืม
บ่ปูกลุ่มนี่กลุ่ม4 6 7 9นี่
เอาครับท่านผู้ชมชุดล่างนะครับ
เคยมาด้วยกันไหมปู
ตัวเด่นเนาะตัวเด่นหลักสิบ
ศูนย์มาหลักสิบ
หลักสิบก็เป็นหลักสิบละ
ศูนย์มาหลักสิบนะครับเด่นตัวเดียวเลยงวดนี้เนาะ
อ๋อ
หลักสิบก็คือหลักสิบ
ส่วน ตัวมาประกบเนาะครับก็จะมี4 6 7 9นะครับ
หลักหน่วยนะครับ
หลักหน่วยเนาะครับเด่นที่เก้า ถ้าจับคู่ได้ก็จะเป็น 09เนาะครับเนาะ
04
หลักสิบเต็มๆก็มันจะเป็น6
06 07
8 9 0 3สูตรเพราะว่าสองสูตรส้นนะ
09เม็ดเดียว
งวดก่อนสองสูตรส้นจะได้
เอาจับคู่สี่โตค่ะท่านผู้ชม04 06 07 09 แค่นี้จบ
แมนมีแค่สี่ตัว ง
วันนี้ไปตัดอีกให้เหลือตัวเดียว
วดที่แล้วมันจะมีอยู่แปดคู่เห็นปะ
อ๋อ
เพราะว่าหลักสิบมันมีสองตัว
อ๋ออ๋อ
ครับ
มันจะเป็นแปดคู่
อ๋อ
งวดที่แล้ว
ท่านผู้ชม
แม่นบ่หลัก8กับ9เฮาว่างหลัก10แม่นบ่ล่ะมันเป็นหลัก10นะ
แม่นปู ครับ
เฮาเด่นหลัก10งวดก่อนเฮาเด่นหลัก10 7กับ0เนาะแต่ว่าเฮาเด่น7รอง0มันออก73
ครับ อืม
ก็ถือว่าเขาตัวเด่น
เฮามีแต่ลังเลว่าย่านแต่มันออก77เป็นว่า
แม่นปูงวดที่แล้วปูก็ยัง
หั่นล่ะ มันเป็นแต่มามันเป็นแต่มานั่น
ครับ
เป่า
พิจารณาค่ะเป็นแนวทาง
อันนี้มันจะเป็น8คู่งวดก่อนตรงๆนะเพราะว่าอันนี้เป็นหลัก10อยู่แล้ว
เสียวติ๊กน้ำออกว่า
อันละมันจะเป็น8คู่แต่ว่า
ติดน้ำใจ เอาเก่าขึ้น
เฮาเน้น8ร่อง9งวดก่อนน่ะมันออกตัวร่องมัน
ยกขึ้นบ่ได้
งวดนี้มันจะเป็น0ตัวเดียวเลยหลัก10
นี่ครับ
พิเศษพิเศษ
ท่านผู้ชม
หลักหน่วยนี่เด่นเก่าเลยบ่ปู
รวยรวยถูกหวยไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แมนหลักหน่วยมี สี่ตัว
ครับ
4คู่แต่ว่าเฮาเด่น4คือ
อืม
09เลย
09ไปเลยเนาะครับ
เน้นให้แล้วแต่ว่าบ่วงกลม
<laughs>
ยังบ่วงกลมแต่เน้นให้แล้วเนาะ
เน้นให้แล้ว
วงกลมบ่ได้แต่ว่าเน้นให้แล้ว
ล่างเด่นศูนย์เด่นศูนย์เด่นเก้า
อืม
คือเก้า
เฮ็ดตามสูตรเนาะ
อันนี้
ครับปู
แต่ว่าเขาดีเด้
อืม
เดินดีแม่นบ่ปู
แม่นเดินดีเดินดี
โอ้งวดนี้ล่างเด่นให้
งวดที่เท่าใดปูนี่สูตรนี่
31
ครับ
31แม่นบ่
หลัก10ในงวดที่31
อ๋อหลักสิบ
หลัก10งวดที่31งวดก่อน มันจะส้นกันที่8กับ9เฮาเล่นเน้นที่8มันบ่เคยมาตัวที่2แม่นบ่เว้ากันอยู่เด้แม่นบ่
ครับ
อันที่เฮาว่าไว้นี่เนี่ย อันนี้เฮาวิ่ง8กับ9ว่างหลัก10นะอันนี้คือหลักหน่วยมัน นี่เอาตรงๆจังซี่นะ กันมัก9ก็คือเอา9 90 92 97 99จังซี่นะ
ครับ
แต่ว่าเฮาเน้น8มันบ่ทันได้มาตัวที่2แม่นบ่อันที่เฮาเว้ากันเนาะแม่นบ่ที่เฮาก็หัวแต่มางวดที่แล้วมานี่
ครับปู
ค่ะปู
มันมาตัวรองนี่นอกกันมาแต่ ตัวที่เน้นเลย งวดนี้บ่มีตัวรองเลยงวดนี้
มาตัวเดียว
มันมีแต่ศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์ตัวเดียว
เลยเป็นเด่นไป
เอา
อืม
เลยเนาะ
ศูนย์เด่นเลยนะครับผม
อันนี้ก็เป็น
แม่นเด่นเฮาก็เด่นเลยนะ
แนวทางรางนะครับเนาะแนวทางรางของปู 40นะครับในงวดวันที่16เมษายนนะครับ2566นะครับ
แม่น
แล้วตัวเด่นก็เด่น0นะครับ
แม่นครับศูนย์หลักสิบ
0หลัก 10 นะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
ส่วนหลักหน่วยก็จะมี4มี6มี7มี9นะครับจับคู่ได้ก็จะเป็น04 06 07 09นะครับปูเพิ่นก็เน้นไว้ให้แล้วเนาะคือ 9ก็จะเป็น09เม็ดเดียวนะครับอันนี้เป็นแนวทางรางนะครับเนาะ
ครับ แม่นท่านผู้ชม
ท้ายนี้ก็ตาเต่าจะขอลาท่านผู้ชมไปเพียง
ครับท่านผู้ชมครับนะครับแคปหน้าจอเด้อครับท่านผู้ชม กับชุดล่างนะครับเนาะปูเด่นที่ศูนย์หลักสิบนะครับผมหลักหน่วย4 6 7 9ครับ
แขนเราเลย
ปูบอกเน้นย้ำนะครับเนาะเน้นที่9หลักหน่วย นะครับ งวดนี้นะครับเนาะเด่นตัวเดียวท่านผู้ชมศูนย์ตัวเดียว นะครับผมจับคู่ก็จะได้04 06 07 09ท่านผู้ชมปูโบวงไห้แต่ว่าปูบอกตัวเน้นนะครับ 09 นะครับ <laughs> ปูบวงแต่ว่าปูบอกตัวเน้นครับชุดล่าง งวดที่ผ่านมาครับผมวิ่ง 8 กับ 9 นะครับเนาะหลัก10เก้านี่ก็ถือว่ามาได้พี่น้องเด้อมาหลัก10นะครับ
เนาะมาตัวรองเนาะ
มาตัวร่องปูครับผม
นี่คือสองคู่
นี่ครับของงวดที่ผ่านมา
แปดคู่ตรงงวดนี้สี่คู่ตรง
ครับ วันนี้ก็ได้4คู่ตรงๆคือเก่าครับ ครับเด่นตัวเดียวเด่นศูนย์นะครับเนาะ ครับถ้ามีตัวชอบตัวมักกระจับใส่ศูนย์เลยปูว่าศูนย์หลักสิบ แต่ว่าหลักหน่วยปูให้แค่4ตัว นะครับ4 6 7 9หลักหน่วยเน้นที่9ท่านผู้ชม
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
ล่างอย่างเดียวตรงๆนะครับ นี่ครับผม งวดวันที่ 16 เมษายน 2566 แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะจะได้4คู่ครับ เน้น 09 ครับหลักหน่วยเน้นที่ 9 ครับหลัก 10 0 ตัวเดียว นะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม ชุดล่างตรงๆนะปูเนาะ
นะ
ครับ ปูเน้นให้แล้วครับไม่ต้องวงเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม
ไม่ต้องวง09
ไม่ต้องวง 09
มันมีอยู่สี่คู่
เอาท่านผู้ชมครับตามนี้นะครับเนาะกับเด่น 0หลัก
เป็น 04 06 07 09
10นะครับผมกราบขอบบุญ
เด่นไปที่ 09
ครับปูกราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชมเอาพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ